เอศักดาคม เอส ดี วัน Thailand Hello Solar เป็นเรื่องราวของการที่ไปเจอกับบุคคลท่านหนึ่งมา
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ครับตอนนี้ยืนแบบน็อตมีอยู่แปดตัว
ค่ะ
ในร่างกาย เริ่มจากการดูดวงแม่นไหม
แม่นค่ะ
แม่นแล้วเกิดอะไรขึ้น
ได้ของมาบูชาเป็นพระแม่ลักษมีค่ะ
หนูเห็นผู้ชายแก่ๆแก่ประมาณประมาณนะประมาณหกสิบปลายเจ็ดสิบยืนอยู่ตรงบริเวณใต้หิ้งพระ
ครับ นี่นะ
ใช่ วิญญาณเละแต่แต่งตัวมีเครื่องประดับที่หัวชุดอะมันออกแดงแดงแบบเลือดนก
คนที่ส่งคุณมาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
คุณบอกหน้าตาคนที่ส่งคุณมาสิ
ตั้งแต่แม่เจอพี่อะแม่ไม่คุยกับพี่นะแม่ขวางแม่แม่เหมือนคนโกรธพี่ตลอดเวลา
แม่โอเคนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรทำไมดูเหมือนจะล้มไม่เป็นไรแล้วแม่ก็มองหน้าพี่ส้มอ่ะ
เข้ามาห้องนี้เห็นผู้หญิงใส่สารียืนอยู่ค่ะ
อุ้ยใส่สาหลี
สารีสีงาช้างค่ะ หนูหนูขนลุกไม่ไหวแล้วตอนนี้
ไปเลย
ตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
พราหมณ์ทำของได้ไหม
อืมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ระยอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเจ้าของเคสเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แล้วทั้งสองท่านเลย
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของการที่ไปเจอกับบุคคลท่านหนึ่งมา
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ครับต้องขออนุญาตนะตอนนี้ยืนแบบน็อตมีอยู่แปดตัว
ค่ะ
ในร่างกายนี่ต้องคอยประคองนะครับเพราะว่ายืนยังไม่ถนัดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
โอเค
ยังเซยังเซ
อันนี้คุณหมิวคุณบี
ค่ะ
ส่งเรื่องมานะฮะคราวนี้ผมถามคุณส้มก่อนดีกว่าก่อนที่จะฟังเรื่องราวคุณบอกผมแล้วคุณเห็นอะไรบ้าง
หนึ่งเลยเนี่ยเข้ามารู้สึกว่าตรง location ที่เรามาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ใกล้หรือทับซ้อนอยู่ในเรื่องของสุสานหรือเกี่ยวกับพลังงานโลกของวิญญาณที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ อุ้ยเหรอ
คล้ายๆแบบนั้น
อ่าฮะ
กับสองเลยเนี่ยหนูเห็นผู้หญิง ผมยาวประมาณหนูเนี่ยแหละ แล้วก็ชุดขาว
อืม ครับ
มีฟันแบบเป็นเหมือนฟันฉลามอ่ะ
ฟังที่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 
ใช่ใช่แบบว่าเป็นแหลมๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อยู่อยู่กับใครสักคนในบ้านที่เป็นผู้หญิง
อ่า อ่า
อืม กับสองหนูเห็นอันนี้ในบ้านนะ เห็นผู้ชายคนแก่ จูงเด็กผู้ชาย แต่หนูไม่รู้ว่าเขาคือใครและเขายืนอยู่ตรงบันได
ผู้ชายแก่จูงเด็กด้วยนะ
ประมาณนี้ จูงเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะผมถามคนแรกก่อนคนแรกที่คุณเห็นเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
น่าจะยี่สิบกว่าสามสิบผมยาวประมาณหนูเนี่ยแหละ
ใส่ชุดประมาณไหน
หนูเห็นไม่ชัดพี่เจแต่รู้ว่าชุดอะสีขาว
โอเคแล้วก็คนแก่กับเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนแก่กับเด็กเนี่ยคือเด็กอายุประมาณเท่าไหร่
เดาว่าประมาณแปดเก้าขวบ
แปดเก้าขวบนะ
เดานะเดา
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าอาจจะไม่ถึงเพราะว่า
เป็นเป็นเด็กยุคโบราณไหมหรือว่าเด็ก
ก็ไม่ถึงกับมีจุกมีอะไรก็เป็นแบบทรงผมปกติทั่วไป
อาจารย์โอครับ บ้านหลังนี้เนี่ยหันหน้าไปทางทิศไหน
ทิศตะวันตก
ตะวันตกเลย
หลังพิงตะวันออกแต่จริงๆแล้วมันเหลืออีกนิดเดียวนะ
อ่าฮะ มีผลไหมไอ้ลักษณะแบบนี้
มิ
ใกล้เคียงเส้นไหมพวกนี้ใกล้เคียงตกล่องไหม
ลหนึ่ง ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงฮะ
ใกล้เคียงตกล่องด้วย
ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ว่าในลักษณะของชัยภูมิภายนอกเนี่ยตอนนี้
อ่า ครับ
รอบๆเนี่ย
อืม
ยังเป็นหมู่บ้านแล้วใหม่แล้วทิศทางลมอ่ะยังโอเค
อืม อ่ะ
ชัยภูมิเราเน้นเรื่องของ
ยังไม่มีอะไรบังทิศทางลมเอางี้แล้วกัน
ยังไม่มีอะไรบังตอนนี้ลมอ่ะถ้าเรายืนอยู่เราสังเกตอ่ะลมมา
ครับ อืม
ลมมารับเข้าบ้าน
ครับ
อ่ะถือว่าโอเค
ผู้หญิง ผู้หญิงนะ มีใครเคยเห็นไหม เอาแค่เคยหรือไม่เคย
หนูไม่เคยเห็นแต่หนูเคยยืนกำลังจะออกนอกประตูบ้านค่ะตรงประตูกระจก
ครับ อืม
เคยได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกหนูว่าบี
บี
ตรงบันไดหน้าบันได
อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เออขนลุกเหมือนกัน
อ่าฮะ ผู้ชายแก่กับเด็กผู้ชาย มีใครเคยเห็นไหมครับ
หนูไม่หนูไม่เคยค่ะ
ไม่มีนะ หนูไม่เคยเห็นนะ อันนี้เกิดขึ้นนานยังครับ
เกิดขึ้นวันที่สองกรกฎาคมปีนี้ค่ะ
วันนี้เราถ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ ผ่านมาประมาณยี่สิบหก
โอ้ยี่สิบกว่าวันเอง
วัน
ค่ะ
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรครับ
เอ่อโดนรถชนค่ะ เป็นรถตู้ชน
อืม ครับ
เอ่อเราจอดอยู่ตรงไฟแดงอะค่ะ จอดนิ่งแล้ว แล้วก็มีรถตู้หลับในขับชน
อือฮึ อืม
เต็มๆเลยค่ะ
ครับ
วันนั้นอุบัติเหตุคือสี่คันรวมรถตู้
อือฮึ
แต่ว่าเราเป็นคันแรกค่ะที่โดนชน ก็เลยเจ็บหนัก
อ่า ครับ แต่คนที่อยู่ในบ้านนี้ แล้วเจ็บกับเราด้วย มีใครไหมฮะ
ไม่มีค่ะ มีหนูคนเดียวค่ะ
มีเราคนเดียวนะ ส่วนคุณบีอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ค่ะ
คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย เขาก็มาเกิดอุบัติเหตุด้วย มันนี่เป็นไปได้ไหมว่า หนึ่งเรื่องของกรรม สองหรืออาจจะเป็นเรื่องของการไม่ระวังของรถรอบข้าง
ก็จังหวะเราโชคชะตาเรานะดวงเราจังหวะเนี่ยถ้าโชคก็ดวงมันดีอยู่เนี่ยมันก็แคล้วคลาด
อืม โอเค
แต่ว่ามันเกิดขาลงขึ้นมา
อ่า
ในวันนั้นที่มันถูกชง
คราวนี้ขาลงที่ว่าเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่คุณเจอ
ใช่ หนูกำลัง
ดวงวิญญาณที่คุณเจอ
หนูกำลังสื่อสารกับผู้หญิงชุดขาวที่อยู่ ที่ที่บอกว่าอยู่กับผู้หญิงคนนึง
อืม
หนูเดาหนูเดานะจากเงาที่หนูเห็นผู้หญิงคนนั้นอะหนูว่าคือคุณหมิว
เดา ว่า อุ้ยยังไงอะหมายหมายถึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงคือยังไง
เพราะว่า ใช่หมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นวิญญาณอะอยู่กับผู้หญิงที่เป็นคน
อ่า
เหมือนเจ้ากรรมนายเวร
อืม
เหมือนตามติดประชิดตัว
มีหมอดูคนนึงเหมือนพวก Influ ดาราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ชอบดูกับหมอดูคนนี้เพราะว่ามันแม่นแล้วก็ตรงกับชีวิตเขาแล้วก็เวลาดูแล้วมันแนะแนวทางในชีวิตได้เลยทักไปหาหมอดูคนนี้อะค่ะ พอทักไปแล้วก็ได้ดูดวงกับเขาครั้งหนึ่งหนูรู้สึกว่าเขาแม่นจริงๆเขารู้ เขาทายถูกในชีวิตที่เราเคยเจอมาแล้วก็เขาก็บอกล่วงหน้าแล้วมันก็ตรงจริงๆหนูก็ได้พระแม่ลักษมีมาจากเขาค่ะ แล้วก็เอามาบูชาอยู่ที่บ้าน
ปกติอะถ้าหมอดูอะสมมติเตือนคนในบ้านเนี่ยค่ะเขาก็แค่จะเตือนว่าสมมติว่าถ้ามีอุบัติเหตุก็จะบอกว่ามีอุบัติเหตุนะอะไรอย่างนี้แต่หนูว่าอันเนี้ยเราเป็นคนนอกในเคสพี่หมิวอะค่ะ แล้วเขาโทรมาเตือนตลอดเวลาหนูก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันแปลก หนูเคยบอกเขาตั้งแต่แรกๆเลยว่าเอาแม่พระแม่ลักษมีไปจำเริญไหมแต่เขาบอกว่าพี่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ก็เลยเอาไว้อยู่ประมาณสองปีค่ะ ใช่แต่หนูก็เอะใจมาตลอดเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆมาตลอด
ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหน
ผู้หญิงคนนี้อยู่ใจกลางวงสนทนาพวกเราเนี่ยค่ะ
นี่
ใช่แต่หนูเห็นเป็นชายผ้าขาวๆปลิววนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เสียงหัวเราะร้องเพลงฮัมหัวเราะ
อ่ะมาค่อยๆนั่ง
อ่ะนั่งนะ
คุณมิวมาเชิญครับค่อยๆนั่งเรามีสิ่งที่เราสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเกิดการไปดูดวงครับ เริ่มจากการดูดวง เป็นการดูอะไรวันเดือนปีเกิดไพ่หรืออะไร
เป็นการวิดีโอคอลคุยกันค่ะแล้วก็ถามวันเดือนปีเกิด
อือฮึ
แล้วก็เขาก็จะดูดวงเราเลยอะค่ะ
ครับเขาเอาวันเดือนปีเกิดไป
ค่ะ
ไปถึงเวลาเลยไหม ถึงเวลาตกฟากไหม
ไม่ค่ะเพราะ ไม่ค่ะเพราะหนูไม่รู้เวลาด้วย
และ โอเคพอดูปุ๊บแม่นไหม
แม่นค่ะ
แม่นแล้วเกิดอะไรขึ้น
ได้ของมาบูชาเป็นพระแม่ลักษมีค่ะ
มีพระแม่ลักษมีมาให้บูชาทำไมทำไมเขาบอกว่าเราต้องบูชาพระแม่ลักษมีเพราะว่า
ค่ะ เหมือนถ้าหนูได้พระแม่ลักษมีมาชีวิตหนูจากที่เจออุปสรรคชีวิตจะดีขึ้นเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วพอได้มาชีวิตดีไหม
เหมือนเราคิดไปเองมั้งคะเหมือนช่วงแรกๆพอเราฟังว่าเราได้มาเราจะมีชีวิตที่ดี
ครับ
เราก็เหมือนหลอกตัวเองว่าเรามีชีวิตที่ดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะคือตั้งแต่ หนูบูชามีพระแม่ลักษมีมา
ครับ
เขารู้เรื่องในชีวิตหนูแล้วก็ในบ้านตลอดเลยเหมือนไม่ว่าจะเกิดแฟนหนูล้มป่วย
อืม
เขาก็จะถามว่าเป็นไงบ้างเหมือนถามโทรคุยปกติว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมี contact กันเลย เอาใช้ sense เนาะหนูเป็นคนใช้
อืม
sense หนูมองว่าในจิตเราที่มันจะไปจูนกับใครที่เป็นลูกดวงเราเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เขาวางสายไปแล้วหรือจากที่ไม่ได้สนทนากันแล้วเนี่ยมันยากนะพี่เจ
อืม มันน่าจะถูกตัดไปแล้วนะ
มันถูกตัดไปแล้วมันยากนะแล้วชีวิตเราจะไปโฟกัสคนคนนึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ครับ
ถูกปะ
อืม
เออกับสองคนที่ทำได้แบบเนี้ย
อืม
ที่หนูเคยเจอจากประสบการณ์หนึ่งเลี้ยงผีโหงพรายหรือเปล่า
ครับ อุ๊ย นั่นไง อาเลี้ยงผีหรือเปล่า
กุมารหรือเปล่า
เลี้ยงกุมารหรือเปล่า อา
เออ รักโยมพรายอ่ะแน่นอนหรือเขาอาจจะล็อกคิวล็อกล็อก
ครับ อืม
connection คนนี้ไว้แล้วเพื่อผลประโยชน์บางอย่างอะไรบางอย่างใช่เหมือนใน
เช่น หมายถึงว่าในเฟซบุ๊ก อา
Facebook ด้วยเพื่อเป็นการสืบใช่แล้วก็จะเป็นในลักษณะของมันมันเหมือนกับถ้าในศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือ
แอบส่องแอบส่อง อา
Facebook แต่ถ้าในศาสตร์ของอีกทางหนึ่งที่เป็นความเชื่อเลยก็คือผี
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าเขาอะมีเจตนาแอบแฝงในการที่จะต้องมาโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง
อา อา
ซึ่งหนูอะในฐานะหมอดูอะหนูไม่เคยโทรไปถามลูกดวงสักคนเลยว่าเป็นยังไงบ้างแม่นหรือไม่แม่นหรืออะไรเราไม่เคย
อะฮะ อา
recheck เลย
ครับ
เราแค่รู้สึกว่าถ้าแม่นก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าไม่แม่นก็ไม่เป็นไร
อืม โอเค เขามีเฟซบุ๊กเราไหม?
ค่ะ เขามีค่ะ
เขามีเฟซบุ๊กแฟนเราไหม?
ไม่มีค่ะ
แต่เขาก็ตามต่อไปได้ใช่ไหม?
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อา
โอ้
เอาแล้วๆเออๆ
ตามต่อได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะบอกเลย
พอหนูถอยออกมาก็มีคนเริ่มมาทักหนูว่าเออเหมือนของที่บ้านเหมือนเหมือนทำให้รัศมีหนูเริ่มรู้สึกว่าหนูไม่สบายใจแล้วที่จะให้ท่านอยู่ที่นี่
อืม
หนูก็เลยเอาไปจำเริญเพราะว่ามีคนแนะนำหนูว่าให้ไปจำเริญกับพระ
อืม
ค่ะหนูก็เอาไปจำเริญ
อา
หนูขอถามนิดนึงพอดีมันเห็นภาพรถเราเป็นรถเก๋งหรือ
ว่า
เอส ยู วี ป่ะคะ
เป็นรถ
ไม่ใช่กระบะใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นเก๋งใช่ไหมเก๋งหรือเอสยูใช่ใช่
รถหนูที่ไปวันนั้นใช่ไหมคะ คันนู้นค่ะ
สีเทา
ใช่
คือหนูเห็นอย่างนี้พี่เจหนูเห็นมันเป็นเหมือนกับเมฆหมอกเมฆหมอกดำๆอ่ะ
อืม เอาสิ่งที่คุณเห็นเลย มันจะดูมะ ดำมืดทะมึน
แล้วก็มีผู้หญิงคนเนี้ยคนชุดขาวเนี่ย
อืม อา ผู้หญิงชุดขาวนะ
ใช่นั่งชันเข่าอยู่บนหลังคารถ
อา ครับ คันเนี้ยนะ
ซึ่งหนูเห็นด้านข้างหนูหนูไม่ได้เห็นด้านหลังหนูเห็นเป็นด้านข้างแล้วรู้สึกมันเป็นรถเก๋งอะแต่เห็นไม่ได้เต็มคันนะคะรู้สึกเป็นรถเก๋งสีอ่อน
อืม ครับ อืม อืม
แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผู้หญิงชุดขาวคนนี้เขาเหมือนไม่ได้นั่งหันหน้าไปข้างหน้าคนขับ
อืม
เขานั่งหันหลังไปทางท้ายรถ
นั่งอยู่หลังคาหันหลังไปท้ายรถ
นั่งบนหลังใช่เหมือนแบบดึงดูดอะ
อะฮะ อืม ดึงดูดแบบว่ารถมาชนตูดกูเสีย
ซึ่ง
อย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้หนูหนูแค่พูดตามสิ่งที่หนูเห็นอะหนูก็ไม่รู้เขาดึงดูดอะไร
ก่อนหน้าเกิดเหตุอะย้อนไปสักสามวันเจ็ดวันหรือสักครึ่งเดือนอะเราเคยฝันอะไรหรือมีลางสังหรณ์อะไรไหม
มีค่ะ
แล้ว
ทำไมถึงถามคำนี้?
อ่ารู้สึกมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะเนาะแต่มันยังไม่ชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยลางสังหรณ์ที่เราเจอเนี่ย
อืม
มันมีความรู้สึกกังวลมากไหมตอนนั้น
หนูไม่ได้รู้สึกด้วยตัวเองนะคะ คือความสังหรณ์ตรงนี้คือก่อนเกิดอุบัติเหตุ แม่หนูเล่าให้หนูฟังว่าเพื่อนพ่อโทรมาหา
อืม อืม
แล้วก็แม่เขาตั้งใจเล่าให้หนูฟังเนี่ยแหละค่ะว่า
อืม
ว่าแม่อะจัดงานศพ
อ่า
แต่ไม่รู้ใครอะลูก อันนี้คือคำพูดที่แม่หนูพูด
อ่า
อืม
แต่ว่าถ้าแม่จะจัดก็คงไม่พ้นคนรอบตัวอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า
หนูได้ยินเรื่องนี้ แต่หนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ หนูก็ใช้ชีวิตต่อ แล้วก็มีคนมาบอกให้เราให้หนูทำบุญ
อือฮึ
วันนั้นเป็นวันที่หนูกำลังจะไปทำบุญกับน้องก่อนเกิดอุบัติเหตุ
อ่าฮะ
กำลังจะไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าดันเกิดอุบัติเหตุก่อน
ผู้หญิงชุดขาวที่คุณว่าเนี่ยเขาใส่ชุดแบบไหน
ใส่ชุดเหมือนเป็นชุดผ้าหนาๆแล้วเป็นกระโปรงลงมายาว
อือฮึเป็นชุดสีขาว
ๆชุดสีขาวค่ะขาวแบบครีมครีมขาว
อันนี้ผมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์ท่านนะ
ๆอืม
แต่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยถ้าคุณมองพูดถึงพระแม่ลักษมีผมจะให้ดูรูปนี้ฮะอันนี้คือรูปปั้นของท่านซึ่งรูปปั้นเนี้ยเป็นรูปปั้นเหมือนปูนปูนขาวเอางี้แล้วกันก็มาเลยไม่รู้ว่าท่านจริงๆใส่ชุดอะไรแต่ในรูปเนี่ยท่านใส่ชุดสีขาวมีระบายม่วงอยู่คุณเห็นลักษณะแบบนี้ไหม
เอ่อไม่สวยแบบนี้ค่ะ
ครับ
ไม่ได้มีเครื่องประดับอะไรขนาดนี้แต่ว่าลักษณะของชุดหรือชายผ้าหรือไม่ใช่ชายผ้าลักษณะของตัวผ้าคล้าย
อืม อืม คล้ายนะ
คล้าย
โอเคอย่างเงี้ยเรียกว่าผีไหม
ผีค่ะ
ของไหม
ไม่ฟันธงค่ะ
ตามลักษณะคือถ้าทำไม่ถูกวิธีเนาะ
อืม
อ่ารูปปั้นอ่ะมันก็เป็นสัญลักษณ์อะไรมาอยู่ก็ได้
อืม
อ่าดวงวิญญาณหรือสัมภเวสีที่เขาอยากจะสถิตก็ได้
เขาอยากจะเชิญอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ฮะ
หรือเขาอาจจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ในรูปปั้นก็ได้
อยู่ใน หนูหนูถามนิดนึง
อ่า
เออ
ก่อนตั้งแต่ได้มาค่ะหลังจากนั้นน่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้หรือปวดท้องบ้างไหมคะ
อันนี้หนูเป็นคนที่เป็นมาตั้งนานแล้วอะค่ะก่อนมี
เพราะว่า ก่อนมีก็เป็นแต่หลังจากมีก็ยังเป็น
เป็น ก็เป็นค่ะ
คือส้มรู้สึกปวดปวดกระเพาะปวดท้องแล้วมันไม่ใช่อาการของตัวหนูไงพี่มันเป็นอาการของโรคเขาส่งมาถึงหนูใช่พอหนูเห็นแล้วหนูรู้สึก
อืม อ่า ส่งกลับมา อ่าฮะ
หนูเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เยียวยานี่หว่ามันซ้ำเติม
อ
หนูเลยรู้สึกแบบนี้ค่ะ
๋อคือเหมือนเร่งให้มันเกิดขึ้น
เร่งให้มันเกิดขึ้นหรือทำให้มันรุนแรงขึ้นหรือทำให้มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกก็ปกติแต่มันไม่ปกติ
อ่าฮะ โอเค
เออ
เอารูปปั้นไปไหนแล้วฮะรูปปั้น
หนูจำเริญอยู่ที่พระค่ะ
จำเริญครับ อยู่ที่พระแล้ว
อ๋อไปแล้วใช่ไหมหลังจากที่เราเป็นที่ที่เกิดก่อนด้วย
ไปแล้วค่ะ ก่อนค่ะ
คือเอาง่ายๆพอหลังจำเริญทำพิธีเสร็จนี่เกิดอุบัติเหตุนี่ไง
ก่อน
เจอเลย
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเอ้
แต่อันนี้นะ
ยอันนี้หรือเปล่าอ่า
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสปอน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
เซอร์
และขอบคุณทุกคนนะฮะที่สนับสนุนรายการ
ครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
และขอขอบคุณ
เอศักดาคม
นี่เลยครับพี่เอศักดาคมนะพระเครื่อง
อือฮึ ครับผม อ่า
อื
ยุคห้าจี
ม
พี่เอเนี่ยเขาสนับสนุนรายการเราอันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
เขาสนับสนุนรายการเราเพราะว่าเขาอยากทำบุญผมก็ไม่อยากจะพูดว่า เขาทำทำบุญกับรายการเราแล้วชีวิตเขาดีนะ
อืม
แต่มันเห็นแบบนั้นจริงๆชีวิตพี่เอเนี่ยก็อยู่กับการทำบุญทำเจดีย์สร้างเจดีย์สร้างพระสร้างนู่นสร้างนี่จริงๆผมอยากให้ไปติดตามเขาด้วยนะ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
เขามีช่อง YouTube ช่องส่องอย่างเซียน
อ่า
อยากจะดูพระเครื่องเป็นหรือว่าอยากจะรู้ว่าพระเครื่องดูกันยังไงอ่ารุ่นนี้ดูอย่างนี้รุ่นนั้นดูอย่างนู้น
ค่ะ อ๋อมาสอนเลย
เขาเอาเซียนมาสอน
โอ้เอาเซียนมาสอนด้วยไม่ได้สอนเองด้วยโอ้โห
ถูกต้องคุณจะได้ดูพระเครื่องเป็น
ค่ะ
แบบมืออาชีพเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะใน YouTube ช่องส่องอย่างเซียนครับผม
ขอขอบคุณ เอส ดี วัน Thailand ค่ะ
เขามีโรลเลอร์ลิดคุณรู้จักป่ะโรลเลอร์ลิดอ่ะ
อะไรอ่ะ
คนที่ขับรถกระบะ
เหมือนโรลเลอร์เบลดป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
คนที่เขาขับรถกระบะเนี่ยมันจะมีกระบะท้ายใช่ไหม
อ่า
และกระบะท้ายคุณลองคิดดูดิว่าอยู่ๆไฟท้ายหาย
ฮะ
อยู่ๆน้ำโดนของเปียก
เออ เออ
โรลเลอร์ลิดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ปิดกระบะท้ายครับมีทั้งระบบ
อ๋อ
manual และ auto ปิดไปเลยเรียบๆเลย
คลุมไว้เหมือนอ่า
แล้วทำมาจากอลูมิเนียมขึ้นไปเหยียบเนี่ยโหลดประมาณเจ็ดสิบกิโลนะ
โอ้โห
ไม่เสียหายใครที่ขับรถกระบะนะผมว่าเป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องมีเข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะฮะที่เพจ
ค่ะ
เอส ดี วัน Thailand นะหรือเข้าไปที่หน้าร้านก็ได้หน้าพุทธมณฑลสายสี่
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
นี่เลยครับใครอยากจะติดโซลาร์เซลล์
ครับผม
ค่ะ
ทุกวันนี้ราคาแบตเตอรี่ย่อมเยาลงแล้ว
อ่า
แต่ได้ยินว่าเขามีผ่อนด้วยนะ
เอามีผ่อนด้วย
เออ
ผ่อนกับธนาคารครับอ่าคุณสามารถทำกู้แล้วผ่อนเริ่มต้นพันกว่าบาทเองสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ อะไรพี่
ความสบายใจคุณจะติดโซลาร์เซลล์เครียดนะ
อืม เครียดสิพี่
มันจะดูแลเรายาวไหม
มันคือการลงทุนเลยนะมันคือเงินก้อนนะ
ถูกต้อง อ่าฮะเพราะฉะนั้นรีบโทรตอนนี้
ค่ะ
Hello Solar ครับผม
โทรเลยค่ะ
แผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงประเทศฮ่องกงโดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีและได้ทำพิธีจากศาลเจ้าประเทศฮ่องกงโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซิน คทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันและเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบองอาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆสนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่สองติดต่อได้ที่ ไลน์ at The Sixth Sense ที วี ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
หนูเห็นผู้ชายแก่ๆแก่ประมาณประมาณนะประมาณหกสิบปลายเจ็ดสิบยืนอยู่ตรงบริเวณใต้หิ้งพระ
ครับ นี่นะ
ใช่ สูงประมาณพี่โอ หุ่นประมาณพี่โอเลยแต่ผอมกว่าพี่โอนิดนึงแต่ถอดเสื้อนะ
อือฮึ อืม
อ่าผิวดำแดง
อือฮึ
ที่เห็นแล้วก็มีวิญญาณยืนอยู่บริเวณบันไดจริงๆเห็นเยอะกว่าตอนแรกเยอะเลยพี่เจมันเป็นเงาอะค่ะ
อืม
ยืนเรียงกันอยู่
ครับ
แต่หนูไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นรูปลักษณ์ที่ชัดเจนมากมันเป็นเหมือนกลุ่มควันเงาเงา
อ่ะ
อือฮึ ผมถาม
หนูเคยเห็น
อะไร
กลุ่มควันเงาเงาเป็นควันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะตอนที่หนูมาเยี่ยมพี่หมิวเป็นกลุ่มควันเป็นรูปคล้าย
ตรงไหน
รูปเหมือนคนปะ
คนค่ะเป็นผู้หญิงทรงแบบกลุ่มควัน
ตอนนี้เรามานอนกันอยู่หน้าเตียงเลย
ซึ่งมันทั้งประตูทั้งบันไดเลย
โทษโทษโทษ เรามานอนอยู่ตรงหน้าประตูเลย
เออซึ่งทั้งประตูทั้งบันไดเลยป่ะพี่เจ
อ่าฮะ ตกกลางคืนนอนนี่
นอนตรงนี้อยู่ตรงนี้ตลอดค่ะ
อ่า ยิ่งไปใหญ่เลยอะ มา มารับอะไรกันบ้างเนี่ย
ก็ชงไงฮะ
อืม
มันก็จะมีอาการชงเนาะเราชงกับประตู
อืม
ต่อให้จะมีผ้าม่าน ช่วยแต่เราอะมีอาการเจ็บ
อืม เจ็บตรงไหน
ก็คือเราป่วยอยู่
อ่าเนี่ยนะตรงไหนเวลานอนนี่ดูซิ
อืม อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ช่วงนี้มันก็จะซ้ำเราไป
อืม
แต่ถ้าเกิดคนอะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างนี้เขาก็จะมีแค่อาการปวดเมื่อยตึงหรือว่าเจ็บแป๊บๆ
อืม
แต่คือพอเราเข้ามันมีแผลแล้วเนี่ยมันจะซ้ำ
อืม
ใช่ใช่หนูรู้สึกอย่างนี้เลยค่ะ
ว่า
หนูพูดกับที่บ้านหลายครั้งแล้วว่าหนูนอนแล้วหนูรู้สึกเหมือนมีคนกดแผลหนูเลย
อืม เหรอ
อืม
ตรงเตียงมีอะไรไหม
หนูจะกล้านั่งไหมเนี่ย
อืม ตอนนี้ ตอนนี้หนูอะจะไม่กล้านอนแล้ว
เขากลัวแล้วนะ พูดได้ใช่ไหมกลัวแล้วนะ
พูดเลยพูดเลยค่ะ
พูดเลย
พูดนะ
พูดเลย
ผมว่าเขาสตรอง
ตรงๆเลยนะ
ครับ
หนูเห็นวิญญาณเละแต่แต่งตัวมีเครื่องประดับที่หัว อันนี้หนูกำลังกรองว่าหนูมโนป่ะแต่หนูว่าไม่ใช่มโน
เพราะ เพราะว่าเราเห็นรูป
เห็นภาพ
ภาพรูปปั้นแล้วเออ
แล้วใช่แต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดขนาดที่เราเห็นในภาพอะพี่เจ
อืมอืม อืมอืม
มันเหมือนมันเป็นเครื่องประดับเป็นหมวกหรือเป็นอะไรขึ้นไป
อืม อืมอืม
อะไรอย่างอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แล้วก็ผมยาว
อืม ครับ
ชุดอะมันออกแดงแดงแบบเลือดนกแดงแดงแบบแดงสีเลือดอะค่ะยืนอยู่บนหัวเตียงเลยค่ะ
อุ๊ย
เหมือนเหมือนยืนอยู่ตรงหัวเตียงแต่สูงประมาณเกือบสองเมตรอะ
หมิวหนูนอนกับใครลูก ข้างล่างมีใครนอนเป็นเพื่อนหนูไหม
บางวันก็แม่บางวันก็แฟนค่ะแฟนนอนตรงนี้หรือว่าแม่นอนตรงนี้ส่วนหนูนอนตรงเตียง
ตรงนี้ อ่า
อืม
โอเค
คือหนูกำลังรู้สึกว่าสิ่งที่หนูสื่อกับเขาอะเขาพูดมาคำนึงว่า
อืม ว่า
เขาคือภาวะที่คนคนนี้และคนในครอบครัวเนี้ยยากจะรับมือได้ยากที่จะรับมือกับเขาได้
แปลว่าทุกคนจะต้องเจอ
จะต้องเจอไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนนะคะแต่ต้องเจอวิบากหรือวิกฤตอะไรบางอย่างจากเขามีใครตกงานหรือโดนลดเงินเดือนหรือมีปัญหาเรื่องงานไหม
มีไหม
ก็
หนูโดน
อืมก็หนูไม่โดนค่ะแต่ก็มีปัญหาเรื่องเงิน
เออเกี่ยวกับการเงิน
แฟนก็มีปัญหาฝ่ายแฟนก็มีปัญหาเรื่องเงินอะไรเงี้ยใช่
อ่า เหรอ
ใช่เขาบอกมาเนี่ยพอพอรู้สึกถึงเขาอะรูปภาพมันเขาคือพลังงานที่อยู่ในรูปภาพที่พี่เจให้หนูดู
เหรอ
ใช่แต่ว่า
เอามันแปลว่า แปลว่าตอนที่เอาไปทำ เขา
เอาไปจำเริญใช่ไหม
เออเขาออกมานี่เหรอ
เขาก็ไม่ได้ไปกับรูปปั้นอะหนูไม่ได้รู้สึกว่าเขาไปอยู่กับพระหรือเขาได้รับการขัดเกลาอะ
เออ เอาแล้ววะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ไปกับรูปปั้น
ไม่ได้ไปกับรูปปั้นค่ะ
อ๋อ
อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไปกับรูปปั้น
เขาติดกับทางนี้เหรอ รูปปั้นอ่ะ คือรูปปั้นอ่ะ อาจารย์โอจิวพลังงานเขารูปปั้นอ่ะ เขาก็ต้องอยู่ที่รูปปั้น
อืม
ทำไมเขาอันนี้อย่างเงี้ยเขาไม่อยู่อ่ะ
รูปปั้นก็เหมือนบ้าน
อ๋อ
เหมือนบ้านเดี๋ยวเราซื้อบ้านอ่ะแต่เราไม่อยู่ก็ได้
ครับ เอาเหรอ เขาสามารถออกไปช้อปปิ้งข้างนอกก็ได้หรือออกไปไหนก็ได้
อืม เขาก็ไปได้ถึงบ้านไม่พังก็เขาก็เขาติดกันอยู่คนนี้แล้ว
อุ้ย
เขาก็ไม่ได้ซีเรียสไง
อ่ะถ้างั้นผมถามเขารู้ว่าเดือนปีเกิด การที่เขาจะให้หนึ่งรูปปั้นมา เขาต้องผูกกับวันเดือนปีเกิดไหม
เขาแค่ให้แล้วเรารับเรายอมรับมาเนี่ย
อืม
มันแค่นั้นมันก็จบแล้ว
คุณรับยังไงมา
มันก็จูนแล้ว
เขา
มัน
ใช่ไหม
ก็ส่งมาให้
เออมันเจอแล้ว
ส่งส่งไปรษณีย์มา
ไปอืม
ไม่ได้เรียกเราไปเอาด้วย
ไม่
นั่น
ทำไมอ่ะ
เรายอมรับไหมล่ะ
ใช่ก็ถือว่ารับแล้วอะค่ะ
โอ้
มันแค่นั้นเอง
การที่คุณไปดูของเขาเนี่ย มีการแลกเปลี่ยนอะไรกันไหม
จริงๆแล้วดูแค่ครั้งเดียวค่ะแต่ว่าเหมือนก็พอเขาคุยด้วยอะไรด้วยก็มีการให้รีวิวให้
อืม
ก็คือแลกเปลี่ยนนะ
มีการรีวิว แลกเปลี่ยนการรีวิว
ค่ะ เหมือนเขาจ้างรีวิวอะค่ะ
เขาจ้างรีวิว คุณได้ตังค์หรือเขาได้ตังค์
หนูได้ตังค์
การที่ไปดูเขา
ไม่ได้ดูค่ะเคยดูแค่ครั้งเดียวคืออันนั้นคือจ่ายตังค์
อ๋อ
หลังจากนั้นคือเวลาเขาจะให้หนูรีวิวเขาก็แค่จ้างหนูเพราะหนูทำงานพวก influ ค่ะ
รีวิวเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาต้องการคนคนนี้
เขาต้องการคนคนนี้ในการที่เขาผูกสมัครรักใคร่กับเราเนี่ยเพราะเขาต้องการยืมหน้าตาของเราชื่อเสียงของเราแฟนคลับของเราในการที่จะใช้ไต่เต้าตัวเขาเองเพื่อหวังผลประโยชน์และเขาอะช่วงที่ดีลกันกับเราอะเขามีจะจัดทริปหรือจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการการ upskill ตัวเองนอกจากการเป็นหมอดูไหม
มีค่ะ
อุ้ย
อืม
นั่นไง
อันนี้คือสิ่งที่หนูสื่อนะไม่ได้เคยคุยกับคุณหมิวนะ
ที่รู้สึกคือจากตอนแรกที่ดูกันปกติเขามีจ้างให้หนูไปงานบวงสรวงเขา
เขามีบวงสรวงด้วย
ใช่เป็น
จ้างให้เราไปเป็นงานบวงสรวง
จ้างให้หนูไปงานบวงสรวง
ไปร่วมงานเฉยๆ
จ้างหนูค่ะไปงานบวงสรวงหนูไป
อืม อืม อืม
พอหนูไป ก็มีพวกฮินดู
อืม
พราหมณ์อะไรมา
คือแปลว่าเขาไม่ได้จ้างเราคนเดียว
หนูไม่รู้นะคะว่าเขาจ้างคนอื่นหรือเปล่าแต่แต่ดังกว่าหนูแต่ตัวหนูเนี่ยไปเพราะจ้าง
แต่คนอื่นเนี่ยคือดังมาก อืม
ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้กำลัง ยืนอ้าปากแล้วก็แผ่เป็นเหมือน เหมือนเส้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนไส้เหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าออกมาทางเนี้ย
ผมคุยเขาได้ไหมสวัสดีครับ
เขาพูดคำว่าไม่ต้องมาเปิดปาก ไม่รู้แปลว่าอะไรไม่ต้องมาเปิดปากหมายความไม่ต้องไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่ต้องมาคุยกับฉันอะไรประมาณนั้นอารมณ์เนี้ย
อืม
เขาเหมือนวางตัวเองเหนือกว่าทุกคน
เหรอ อ่าอันนี้ถูกส่งมาหรือว่ายังไงครับ
จัดส่งจัดการ ถูกจัดการมาถูกจัดแจงมาถูกจัดส่งมา
จัดการ อันนี้เป็น ของไหมอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ของ
ของค่ะหนูตีเป็นของนะ
อือฮึ
ต่อให้เป็นวิญญาณหนูก็ตีเป็นของเพราะหนูมองว่าเขาแต่เขาตัวเขาเองเขาก็เต็มใจและพราวกับสิ่งที่เขาที่เขาเป็นนะตอนเนี้ย
อืม
เออ
คือก็ไม่ได้เป็นผีที่กูต้องการจะไปแล้วไม่
ไม่ได้ต้องการไม่ได้ดูน่าสงสาร
คนที่ส่งคุณมาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
คุณบอกหน้าตาคนที่ส่งคุณมาสิ
เอ่อ ผิวขาวค่ะ
ยังไงต่อครับ
ขาวไหมแล้วก็เป็นลักษณะของอันนี้คือ ที่เขาให้หนูเห็นนะเป็นคนที่
อืม
กลางๆแต่ค่อนไปทางผอมภาพที่หนูเห็นหนูไม่แน่ใจว่าผมอ่ะเขายาวประมาณเนี้ย อืม
อือฮึ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อืมมีอะไรหน่อยมีอะไรหน่อยคือคือผมเห็นภาพเขาแล้ว
อือฮึ
ผมแค่อยากรู้ว่า จุดที่ถ้าคุณเห็นแล้ว เนี่ยผู้หญิงคนนี้มีลักษณะแบบเนี้ย ผมจะแบบ สุดยอดเลย
พี่เจียวอีกแล้ว <laughs> ไม่เห็นชัดขนาดนั้นนะดิคือมันแบบ
เออ ใช่ผมยาวผมเขายาวผมเขายาว
ค่ะ
ลักษณะเขาเนี่ยก็ไม่ได้ผอมเท่าไหร่หรือผอม
คือหนูมองว่าอาจจะประมาณหนู อาจจะประมาณ
ใช่
อ่าเนี่
หนูแต่ว่า
ใช่
ยประมาณเนี้ย
แต่ว่า ทรงที่เห็นน่ะเหมือนเขาแบบมีทรงนิดนึงอะ
อืม คนที่ส่งมานะ
หนูเห็นเป็นคนนี้ค่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
โอเคเขาบอกมาไหมเขาบอกมาไหม
ฮะ
เขาบอกมาเหรอหรือ
อันนี้คือเขาส่งสัญญาณมาให้เห็นภาพ
โอเค คือมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทางคุณหมิวเขากังวลเพราะว่า เขาจะเอาให้ตาย
ถามก่อน
ใครเป็นคนบอก
หนูไม่รู้ว่าหนูละมโนไปเองหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวเกี่ยวกับการทำคดีเกี่ยวกับเรื่องรถชนของหนูด้วย
อืม
หนูฝันว่ามันมีเสียงผู้หญิงดุดุแต่หนูไม่เห็นหน้า เขาพูดว่ากูจะไม่ทำให้มึงเจ็บแต่กูจะทำให้มึงตาย
อืม
เขาพูดกับเราเหรอ
ใช่ในฝัน หนูก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าพูดกับหนูแต่ว่าภาพตัดไปเป็นเหมือนรถชนกันแบบปะทะชนกันอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นที่ไหนไม่รู้
อืม
ไม่ใช่ที่เดิม
ใช่ไม่ใช่คันหนูมันเป็นคันที่หนูไม่ชินเลยหนูเห็นเป็นภาพดำๆ
อืม
ทุกอย่างดำหมดเลยแล้วมาแค่เสียง
อืม
มาแค่เสียงเป็นผู้หญิงดุๆว่ากูจะไม่ทำให้มึงเจ็บแต่กูจะทำให้มึงตายใช่ค่ะ
เป็นเสียงผู้หญิงด้วย
ใช่
มันก็เลยโครงกันมาจนถึงตรงนี้ว่ายังไงก็ต้องมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละ เป็นตัวกระทำเรา
คือเขายืนแล้วเขาหัวเราะอะ
อืม
เขาหัวเราะมองคุณบีแล้วเขาหัวเราะหัวเราะแบบสะใจ
แล้วก็การที่จะไปจำเริญคือน้องเป็นคนบอกให้หนูไปจำเริญต้องบอกก่อนว่าระหว่างที่พักฟื้นเนี่ย ก็มีพี่ที่รู้จักทักมาหาแม่ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาทักมาบอกว่า เขาเห็นว่าหนูเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
อืม
นั่งร้องไห้แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนมาบอกว่าช่วยน้องด้วยน้องโดนของ แล้วก็เพื่อนน้องชายมาบ้าน ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ทักว่า เหมือนพี่หมิวโดนของหรือเปล่าหน้าดำมากหนูก็ไป
ก็มีคนทักเนาะ
ใช่ใช่ค่ะกลายเป็นหลายคนมาทักหนูกลายเป็นหนูเริ่มกลัวแล้วจากที่ไม่กลัวหรือคือกลัวแล้ว
อืม อืม